เราได้ข้อมูลที่น่าสนใจมาครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเดวิดเบคแฮม
อืม
ช่วงเวลาสำคัญในอาชีพเขาเลย โดยเฉพาะการเดินทางจากเอ่อจุดที่เรียกว่าตกต่ำสุดๆ ตอนบอลโลกปี เก้าสิบแปด กลับมาสู่ช่วงพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในปี สองพันสอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมุมมองที่คนมีต่อเขาถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้น จากเกิดจะเป็นแพะรับบาปกลายเป็นฮีโร่
ใช่ค่ะ จุดเริ่มต้นที่ต้องย้อนไปเลยก็คือฟุตบอลโลก เก้าสิบแปด ที่ฝรั่งเศส เกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย อังกฤษเจออาร์เจนตินาเอ่อตอนนั้น Beckham ยังหนุ่มๆอยู่เลย แล้วก็เกิดเหตุการณ์สำคัญมากคือ เขาโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม
อ๋อ จังหวะนั้นจำได้เลยครับ ที่ไปมีเรื่องกับเดียโก้ซิเมโอเน่นิดหน่อย
ใช่ค่ะ เหมือนจะเล่นนอกเกมนิด ๆ หน่อย ๆ กรรมการก็มองว่าเจตนาทำร้ายคู่แข่ง อังกฤษเหลือ สิบ คน สุดท้ายก็แพ้จุดโทษตกรอบไป
โอ้โห ตอนนั้นมันเรื่องใหญ่มากเลยนี่ครับ โดนวิจารณ์หนักสุดๆเลยใช่ไหมครับ
หนักมากค่ะ สื่ออังกฤษนี่คือแบบพาดหัวตัวใหญ่เลย แฟนบอลก็โกรธมาก เหมือนกับว่าเขาคือจำเลยของความพ่ายแพ้ครั้งนั้นไปเลยจริง
คำว่าแพ้รับบาปนี่คือชัดเจนมาก
ๆ ชัดเจนที่สุดค่ะ เขาต้องแบกรับความรู้สึกผิดหวัง ความโกรธแค้นจากคนทั้งประเทศ นานถึง สี่ ปีเต็ม ๆ เลยนะ
สี่ปีเลยเหรอครับ
ค่ะ มันเป็นแรงกดดันที่แบบมหาศาลมาก ๆสำหรับนักฟุตบอลคนหนึ่ง
นึกภาพตามแล้วยังอึดอัดแทนเลยครับ ต้องรับมือกับอะไรแบบนั้นนานขนาดนั้น แล้วเอ่ออะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขากลับมาได้ครับ ในฟุตบอลโลก สองพันสอง ที่เกาหลีญี่ปุ่น
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือการกลับมาครั้งนี้ของเขาค่ะ เขาไม่ได้กลับมาในฐานะนักเตะธรรมดาคนหนึ่ง แต่กลับมาในฐานะกัปตันทีมชาติอังกฤษ
อ๋อ การเป็นกัปตันทีมนี่เอง
ใช่ค่ะ การได้รับปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ย มันมีความหมายมากกว่าแค่ตำแหน่งในสนามนะ มันเหมือนเป็นเครื่องหมายว่าเขาได้รับความไว้วางใจกลับคืนมาแล้วทั้งจากผู้จัดการทีม เพื่อนร่วมทีม เป็นสัญลักษณ์เลยว่าเขาก้าวข้ามช่วงเวลาแย่ๆนั้นมาได้แล้ว พร้อมจะนำทีมแล้วจริง
แล้วเหมือนโชคชะตาจริงๆนะครับ ที่จับให้อังกฤษต้องโคจรมาเจออาร์เจนตินาอีกครั้ง ในรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลก สองพันสอง วันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ซัปโปโรโดม
ๆ ใช่ค่ะ บรรยากาศตอนนั้นคงแบบตึงเครียดสุดๆ
แน่นอนครับ
ทุกสายตาจับจ้องไปที่เกมนี้เลย โดยเฉพาะตัว Beckham เอง แล้ววินาทีสำคัญที่สุดของเกมก็มาถึง อังกฤษได้ลูกจุดโทษ
โห วินาทีนั้นนี่มันเหมือนภาพย้อนกลับไป สี่ ปีก่อนเลยสิครับ และคนที่เดินไปรับหน้าที่สังหารจุดโทษก็คือเดวิดเบคแฮม
คนเดิมเลยค่ะ
กัปตันทีม คนที่เคยเป็นเอ่อต้นเหตุในสายตาหลาย ๆ คนเมื่อ สี่ ปีก่อน
ความกดดันมันจะมหาศาลขนาดไหนกันนะตอนนั้น
มันมากกว่าแค่การยิงจุดโทษเพื่อทำประตูธรรมดาธรรมดาแล้วครับ จุดนี้มันคือการเผชิญหน้ากับอดีต เผชิญหน้ากับปีศาจในใจที่มันตามหลอกหลอนเข้ามาตลอด สี่ ปี แบบซึ่งซึ่งหน้าเลย
กล้องทุกตัวจับภาพไปที่เขา
ใช่ครับ คนทั้งโลกจับจ้องอยู่ มันมีความหมายทางใจสูงมาก ๆ เลย
แล้วเขาก็ทำได้ ยิงเข้าไปเลยเฉียบขาดมาก ผ่านมือพาโบลคาวาเยโรเข้าไป เป็นประตูชัย หนึ่งศูนย์ ให้อังกฤษชนะไปในนัดนั้น
ใช่ครับ
เสียงเฮในสนามวันนั้นคงดังไปถึงอังกฤษเลยนะคะ เหมือนทุกคนได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างออกมา
ถูกต้องเลยครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ ปฏิกิริยาของ Beckham หลังยิงเข้านะครับ เขาไม่ได้ดีใจแบบโลดโผนหรือไปเยาะเย้ยคู่แข่งเลย
อือฮึ
แต่เขากำหมัดแม่น เงยหน้าขึ้นฟ้า แล้วก็เหมือนเหมือนมีน้ำตาคลอคลอหน่อยๆ
โอ้โห
มันเป็นภาพที่ทรงพลังมากจริง ๆ ครับ มันสะท้อนทุกอย่างที่เขาต้องแบกรับมาตลอด สี่ ปีนั้น การทำงานหนัก ความมุ่งมั่น การอดทนต่อเสียงวิจารณ์ต่าง ๆ นานา
มันคือการพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานในสนามจริง ๆ
ใช่เลยครับ เป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วยฝีเท้าล้วน
เหมือนเป็นการตอบคำถามทุกอย่างด้วยลูกฟุตบอลแค่ลูกเดียวเลยนะครับ
ๆ ชัดเจนที่สุดครับ นี่อาจจะเป็นการล้างแค้นในความหมายที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คือการแสดงให้เห็นในสนาม ไม่ใช่การออกมาตอบโต้ด้วยคำพูดหรืออะไรทำนองนั้น
ชัยชนะนัดนั้นประตูนั้นมันคือคำตอบของ Beckham จริง ๆ
ค่ะ
คำตอบต่อทุกคำถามทุกคำวิจารณ์ที่ถาโถมใส่เขามาตลอด
ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย อังกฤษจะไปไม่ถึงแชมป์โลกในปี สองพันสอง ก็ตาม แต่สำหรับตัวเดวิด Beckham เองทัวร์นาเมนต์นี้มันเปลี่ยนชีวิตเขาไปเลยจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
ทำให้เขากลับมาเป็นที่รักได้รับการยอมรับจากแฟนบอล จากคนทั้งประเทศอีกครั้งหนึ่ง เหมือนลบล้างฝันร้ายจากปีเก้าแปดไปได้แบบหมดจดเลย
ค่ะ เรื่องนี้มันก็ทำให้เราได้แง่คิดตามมาเหมือนกันนะ ว่าการที่คนคนหนึ่งกล้าที่จะยอมรับ แล้วก็เผชิญหน้ากับความผิดพลาด หรือความล้มเหลวในอดีตของตัวเอง แบบตรงๆเลยไม่หนีปัญหา
อืมครับ
แล้วก็ใช้ความมุ่งมั่น การกระทำเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเองอีกครั้ง อย่างที่ Beckham ทำให้เห็นในสนามวันนั้น มันอาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆ เกี่ยวกับการเติบโต การก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก และการสร้างความหมายใหม่ให้กับชีวิตของตัวเองได้ยังไงบ้าง
ครับ เป็นเรื่องที่น่าเอาไปขบคิดต่อได้ดีเลยทีเดียว